สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับรายการ Daily Sbc รายการที่มีแต่การ
โชว์
เราไม่เน้นที่หนึ่งแต่เราเน้น
โชว์
ไม่ชอบชนแต่เราชอบ
โชว์
ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ค้นพบการแบบใหม่นะครับผม ก็การข้ามหัวกิ้งก่าในเกม Talesrunner ในด่านวิกฤตการลุงกิ้งก่า ไม่ว่าจะ Easy Normal เราก็สามารถทำได้นะครับ ก็อย่างแรกเลยให้คุณมีโกรธนะครับผม มีโกรธเสร็จแล้วก็โกรธครับ โกรธแล้วก็ไปหาคนที่แบบว่าไงที่มันกลัวกลัวที่เราโกรธนะครับผม กลัวโกรธเสร็จแล้วเราก็ไปเหยียบมันเลยฮะ ให้มันกระเด็นฮะ ให้มันกระเด็นอยู่ในช่องนะฮะ มันต้องอยู่ในช่องตลอดนะฮะ ห้ามให้แบบว่าให้มันออกมานะครับ ไม่งั้นเราจะเสียท่าได้หรือว่าพลาดได้นะครับ อดเลยนะครับ ก็ลองดูฮะ นี่ครับ พอว่าพอเราเหยียบมันแล้ว เราก็ไอ้นี่เลยนะครับ ข้ามนะครับ ก็คือว่ากระโดดหนึ่งจังหวะ แล้วก็กระโดดอีกหนึ่งจังหวะข้ามนะครับ ก็เหมือนกับเอ่อการข้ามลูกไฟนะครับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อาจจะง่ายกว่านะครับผม ก็ลองดูนะครับ อันนี้คือการข้ามแบบว่าเล่นคนเดียวโดยไม่มีเพื่อนนะครับ ส่วนการข้ามแบบมีเพื่อนนี่ก็ไปดูกันเลยนะฮะว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ไปดูเลยฮะโอเคนะครับ หลังจากที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฮะว่าการข้ามกิ้งก่าแบบมีเพื่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเอ่อ พี เอส พี Go หนึ่งสี่เก้า มานะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
อ่ามาข้ามกิ้งก่าแบบไหนแบบใหม่นะครับ
แบบไหน
แบบใหม่อะฮะ
<laughs> โอเคครับ
<laughs>
ก็
ไม่ชัด
เวลา เอ้ย เวลาเรานัดเพื่อนมาอย่างเงี้ย เราชอบโชว์นะฮะ
ใช่อ่ะเราโชว์นะครับ
ไม่เน้นชนนะ เราเน้นโชว์นะครับผม
ใช่อ่ะอลินไหม
โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ
ไปบล็อกไหน
โอเคครับ แล้วเราก็มา เอ่อ มาสาธิตวิธีการเล่นกับเพื่อนในการข้ามกิ้งก่าแบบใหม่นะครับ เกตเลยครับ นั่นแหละ อยู่งั้นนะ ดู ดูครับ ยัง ยัง อยู่เฉยๆดิ <laughs> ยัง ยัง นี่ครับ โอ้โหทำได้ไงวะเนี่ย
อ่าโอเคครับ yeah.